โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuroX2 เช่นเคยนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เกมนะฮะ Line Rangers ได้ปิดการอัปเดตนะครับผม จากประมาณ 10 โมงจนถึง 6 โมงนะครับผม ก็คือไม่มีการเลื่อนอะไรทั้งสิ้นนะซึ่งเยี่ยมมากๆครับผมถูกใจเกมนี้ ดีนะมันไม่เลื่อนนะครับผมแต่มันเป็นการอัปเดตที่ใหญ่มากๆนะครับ โอเคอย่างแรกเลยนะครับผมที่ เป็นการอัปเดตยิ่งใหญ่จัดๆนะครับผม เรื่องในตัวเกมนะก็คือการอัปเดต Ranger 9 ดาวนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมตัวใหม่ที่เข้ามาล่าสุดกันก่อนเลยละกันนะครับผม โอเคมีธาตุแสงตัวหนึ่งนะครับธาตุน้ำอันนี้ก็เป็นธาตุน้ำธาตุน้ำ2ตัวเลยนะ โอ้โหคือแบบเอาไฟตึงๆมาหน่อยก็ได้นะ โอเคยังดีที่แบบไม่เอาไม้มานะเพราะไม้เกมนี้โหดเยอะแล้วนะครับผม โอเคเรามาดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมบลาอนูบิสนะครับอนูบิสนะ โอเคเป็นสายพลังธาตุแสงนะครับผม skill 1เป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมแล้วก็หลบทักษะแล้วก็ฟื้นฟูเลือดต่อเนื่องนะครับผม skill 2นะครับผมเป็นการยกเลิกภาวะอมตะศัตรูนะครับผมอัญเชิญโลงฟาโร2โลงนะครับผม ต่อต้านพายุหิมะนะฮะผมคาดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวป่วนนะครับผมตัวชนป่วนนะฮะแล้วก็มียกเลิกอมตะต่อเนื่องนะครับผมซึ่งป่วนมากๆนะแถมมี Last Attack ด้วยนะครับผมก็คือถ้าสมมุติมันใช้อันเนี้ย ซ้ำอ่ะมันจะดีมากนะครับผม โอเคเรามาดูตัวที่2กันเลยละกันนะครับผมเจสสิก้านะฮะบันเตสอ่ะบันเตสแห่งความรักบัสเตสบัสเตส แห่งความรักนะครับผมอ่านถูกว่าไม่รู้นะฮะ เป็นสายว่องไวนะครับผมธาตุน้ำนะครับ skill 1นะครับผมเงาแมวนะฮะ อันนี้เป็นแนวป่วนนะฮะผมมีติดใบด้วยนะผมลดอัตราหลบ skill นะครับผมแล้วก็ลดต้าน skill ด้วยนะครับ skill 1ก็เป็นแนวป่วนนะ ถ้ามันทะลุอมตะ2 skill ผมจะบอกเลยว่ามันน่าจะแบบ ติด meta พอๆกับไอตัวของช็อตกันนะครับผมก็คือแบบ ใช้ประมาณเพชรหรือ master ก็ได้นะผมว่าช็อตกันก็เก่งนะครับผมแต่ตัวนี้ ไม่แน่ใจนะฮะ โอเคนะครับผมมาดู skill ที่2กันเลยแล้วกันนะครับผมเป็นการยกเลิกอมตะศัตรูนะครับผมสร้างความเสียหาย 3,000% นะครับของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับผมทำให้ศัตรูชะงัก4วินะฮะ ไอ้นี่ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับผมที่อารมณ์คล้ายๆเต่าเลนนะฮะ damage แรงกว่าด้วยไอ้เหี้ย คือมันจะตัวเกมมันก็คือตัวเกมอะครับคือมันสร้าง skill แม่งดีกว่าโคโลโบอีกไอ้เหี้ย เราไม่ได้วะโอ้โหยิ่งแรงเข้าไปใหญ่เลยร่าง ultra เนี่ยไอ้ร่าง hyper เนี่ย นะร่าง hyper ก็ลดชะงักมา1วินะครับผมแถม damage ก็เพิ่มอีก 500% นะเป็นการต้านหัวใจเยือกแล้วก็ตัดเกิดนะครับผมเอ้ยตัวเบาก็ตัดเกิดนะฮะลืมบอกไปนะครับผม โอเคนะผมก็เรื่องการอัปเดตจะมีการนี่ด้วยนะฮะ นี่อัตราใช้ skill ที่ 1 อัตราใช้ skill ที่ 2 แล้วก็เวลารอทักษะนะครับผม เกมก็จะเพิ่ม ในส่วนนี้มาด้วยนะฮะซึ่งดีมากๆนะเราจะได้ไม่ต้องไปดูในเว็บนะครับผมแต่ขาดอีกอย่างก็คืออยากให้ตัวเกมใส่อีกอย่างก็คือการ มันเป็นอะไรวะความกว้าง skill นะครับผม ถ้าในอนาคตเนี่ยเผื่อมันมีเกียร์ที่เพิ่มความกว้าง skill นะครับผม ผมว่าโกงว่ะ ใส่อดัมดัตนี่ผมบอกเลยว่า stun แบบลึกยันโคตรพ่อไปโดนชินจังเลยนะครับผม โอเคเรามาดูตัวที่ 3 กันเลยละกันนะครับผมฮอลัสห่วงนภานะครับผมแซลลี่นะ ปล่อยพิษธาตุน้ำนะครับผม โอเค ต่อต้านอัญเชิญทักษะนะครับผมอันนี้ก็เป็นต้านก๊อปปี้นะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ skill ที่2เป็นการยกเลิกฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหาย 2,800% ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับผมอันนี้ก็เพิ่มอีก 400% นะฮะ อันนี้จะเป็นแนวพีชีพนะก็เหมือนไอแซลลี่เคียวนะผมแซลลี่เคียวปีศาจ แต่ตัวนี้โอ้โหแร่เยอะจังวะไอ้เหี้ยแร่เยอะนะผมว่าแร่เยอะนะตัวนี้เยอะเยอะไปเยอะไปนะครับผมไม่เหมาะเท่าไหร่ เป็นเจสสิก้าเนี่ยอันนี้โอเคเรื่อง skill นะครับผม ระยะยืนตัวนี้ก็เฉยๆนะฮะ290นะครับผมก็เกือบ300ตัวนี้ระยะยืน260นะครับผมคือยืนหน้าเลนนิดเดียวนะยืนหน้าเต่าเลนนิดเดียวนะครับผม บาวตัวนี้ก็คือ มันไม่ชิดเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะไปลองเทียบกับนัตสึดู ก็คือมันประมาณ100จุดอะมันไม่ได้ชิดนะครับผม โอเคชิบหายแล้วไงไอ้นี้อยู่ใน ID ที่3นะครับผมนัตสึอยู่ ID หลักนะ โอ้โหเชียร์เน็ตสภาพนะฮะ นัตสึเนี่ย ยืน100ยืนเท่านัตสึมันจะยืน ห่างออกมานิดนึงนะครับผมแต่ไม่ได้ห่างเท่าอดัมนะอดัมนี่ยืน130จุดนะครับ โอเค เรามาดูเรื่อง Ranger กันเลยละกันนะครับผม9ดาวนะฮะอัปเดตใหม่เลยนะครับผม นี่เลยอัปเดตใหม่นะครับผมมี6ตัวที่ได้เป็น Ranger 9ดาวนะครับผม Ranger 9ดาวจะมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ เป็นการเพิ่มนะครับผมเพิ่มทักษะนะฮะเพิ่มความสามารถขึ้นมานะครับผมจะมีให้เลือกนะครับผมต่อต้านการหลงเสน่ห์ฟื้นฟูแร่ธาตุสร้างร่างโคลนใช้ศัตรูแร่ธาตุเพิ่มขึ้นนะแต่ผมว่าอนูบิสเนี่ยควรน่าจะใช้ศัตรู ใช้ให้ศัตรูใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นนะครับผมอันนี้เป็นระดับ1นะก็คือเพิ่ม300หน่วยนะครับผม โอเคเจสสิก้านะครับอันนี้ก็จะมีเหมือนกันอันนี้ก็มีพีชีพ Blast Attack ร่างโคลนนะครับผมแต่เรื่อง status เนี่ยมันจะเพิ่มไป ก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่เวลเนี่ยจะตันแค่160นะครับผมซึ่งเป็น9ดาว max นะฮะ ไม่มันน่าจะยัดกบอะไรเพิ่มว่าผมลืมว่ะ ส่วน มูลงานเลี้ยงน้ำชาเพี้ยนนะครับผม ก็คือมันจะ มีนะครับผมเป็นพีชีพโจมตีครั้งสุดท้ายแล้วก็ สร้างร่างโกนนะครับผมในเรื่องของ9ดาวนะ Ranger เนี่ยจะสร้างช้ากว่าตัว Hyper นะครับผมประมาณ 0.5 วินะฮะแต่ไม่รู้อัพ max มันจะลด cooldown ให้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับผมก็จะมีกีตาร์ในตำนานนะครับผมเฮ้ยโกงว่ะเฮ้ยโกงนะมีเฮือกสุดท้ายด้วยนะครับผมเอาไว้ยื้อนะครับผมเป็นเวลา5วินะแต่ไม่น่าเท่าชิลากับกอบลินนะครับผม แล้วก็มีฟื้นฟูแร่ธาตุมีต้านก๊อปปี้เอ้ยไม่ใช่ต้านก๊อปปี้ดิต้านเปลี่ยนสภาพก็คือเจมืดตัวตลกนะครับผม ตัวนี้ผมว่าคนน่าจะนิยมใช้เยอะมากกว่าเดิมนะครับผมสำหรับแอลลี่หมีขั้วโลกนะฮะ ตัวนี้นะครับผมมีตัดการเวลาด้วยนะผมอันนี้จะมีฟื้นพลังฟื้นฟูแร่ธาตุ ต่อต้านพายุหิมะนะครับผมแต่ความสามารถนี้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ผมแนะนำให้เอาเป็นฟื้นพลังดีกว่านะครับผมเพราะตัวเอลลี่เนี่ยมันมีความบางมากๆเลยนะ เรามาดูกันที่เจสสิก้าโค้ด เนมเลสนะครับผมไอตัวนี้ก็ เกมก็ทำการกลับมาแจกฟรีอีกแล้วนะซึ่งรหัสนี้ผมเผลอย่อยไปด้วยแล้วเกมก็มาแจกขอบคุณมากครับวงการเกม <laughs> นะครับผม ความสามารถ hyper เดิมก็เป็นร่างโคลนนะครับผมอันนี้ก็จะมีโจมตีครั้งสุดท้ายนะครับผมต่อต้านน้ำแข็งฟื้นฟูแร่ธาตุนะฮะ อันนี้คน ไม่ชัวร์ว่ะมันใช้ได้หมดเลยแต่ไอเนี้ยน่าจะคนนิยมใช้น้อยสุดละไอต่อต้านน้ำแข็งเนี่ยนะครับผม โอเคนะครับ เกมก็ได้ทำการเพิ่มในส่วนของ stage ยากด้วยนะครับผม โอเคไปถึงปราสาทลอยฟ้านะครับแล้วก็ไปถึงตึกลอยฟ้านะครับผม ก็ไม่รู้ว่ายากหรือง่ายนะครับผมแต่ผมต้องไปลองตี ID หลักดูแล้วกันนะครับผม เรื่องหอคอยทางเกมก็ได้เพิ่มมานะครับผมอีก10ชั้นนะฮะก็คือ81ถึง90นะครับผม ของรางวัลก็น่าจะเหมือนเดิมนะ โอเค81ถึง90นะฮะของรางวัลเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้แตกต่างอะไรแต่ที่แตกต่างที่แน่ชัดนะครับผมและชัดเจนมากที่สุดก็คือใน Ranger Pass นะครับอ้าวเฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไร โอเคน่าจะเป็นบั๊กนะครับผม Ranger Pass เนี่ยเป็นการ ทางเกมได้เพิ่มรางวัลนะครับผมเพิ่มของรางวัลที่จะได้รับนะครับผมเยอะกว่าเดิมนะเรื่องตั๋วนะครับผม เรื่องการเลือกหีบ Ranger เอ้ยไม่ใช่ดิหีบเกียร์นะผมพูดเยอะแล้วกูเบลอร์ไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ อันนี้ก็มีรับโอ้ของแจกเยอะกว่าเดิมนะกบนะครับผม กบแดงนี่แจกเยอะเหมือนกันหินปลุกพลังก็เอาไว้อัพ Ranger 9ดาวนะครับผม นี่ ruby อุ้ยเป็น80เลยเหรอเยอะจังวะ โอเคนี่ได้กบดำอีก2ตัวแล้วก็กบม่วงอีก1ตัวนะครับผม ภารกิจพิเศษนี่เยอะมากๆจริงๆนะเกมรอบนี้อัปเดตหนักและแจกหนักจริงๆนะครับผม เยอะชี้เชี่ยเลยอ่ะโอ้โห โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะไปตี PVP ลองสักนิดหนึ่งละกันนะครับผม โอเค เริ่มด้วยทีมแรกนะฮะมีบาวไฟแม็กนะครับผมโดนเลนนะครับผมในเคาะหัวทีเดียวนะจะเดี้ยงเป็นขี้ <laughs> โอเคนะโอ้ยเลนก็ใช้แร่มากกว่าเดิมแล้วเพราะว่ามัน หมดคอลโบไปแล้วนะ เสียดายนะครับผมสำหรับบาง ID ที่ไม่ได้นะฮะ ID 5 ก็คือแทบไม่ได้เข้าเลยนะผม ID 5 ต้องเล่น stat หลักให้ถึง150 เพื่อจะได้ ruby 300 ruby ทุกเดือนนะครับผม โอเคทีมนี้ก็ชิวๆนะผมปล่อยยาวได้เลยนะ ID 3 ID 3 นี่จะเข้มเรื่องธาตุมืดมากนะครับผม ก็ทำการดองบี้ไว้นะฮะ โอเค โอ้ยจานโกโจตบจานโกโจ นะครับผมเล่น PVP สักนิดๆหน่อยๆนะฮะ คือตัวเกมเนี่ยมันอัปเดตมา9ดาวอย่างเงี้ยผมว่านะก็คือเนี่ยที่มันแจกของมากกว่าเดิมอ่ะมันก็คือเหมือนการสร้างสมดุลของเกมนะผมทำให้ Ranger 9ดาวเนี่ยปั้นได้ง่ายขึ้นนะครับผมอุ้ยติกี่ฉีดทีเดียวแม่งติดหมดเลยนะผมถ้าอดัม stun น่าจะโดนหมดตีนะครับผมทีมนี้โดนสถานะง่ายมากนะโอ้ริวโดนเตะเป็นขี้ <laughs> ริวโดนอดัมเตะเป็นขี้เลยนะครับผม แต่ผมไม่แน่ชัดนะว่า Ranger นะครับผม Ranger ตัวที่มานะครับผมในปี 2022 เนี้ยนะฮะว่าจะได้อัพเป็น Ranger 9ดาวได้หรือไม่นะผม ถ้าได้นี่จะดีมากนะอดัมลูกรักผมจะได้เป็น Ranger 9ดาวนะครับผมแต่เสียดายนะครับผมสำหรับ Ranger ปี 2021 ลงไปนะครับผมไม่มีสิทธิ์นะครับผม เป็น Ranger 9ดาวได้นะครับผมทางพี่ DK Ranger ได้บอกมาอย่างนี้นะฮะผมติดตามพี่เขา ทุกคลิปเลยนะผม นะ โอเคทีมนี้ทำไมมันยืนนานจังวะ โอ้โหแต่อดัมนี่ stun แม่นมากเลยนะผมบอกเลยนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆอยากได้เงาเลยอ่ะเห็นแบบนี้อยากได้เงาเลยอ่ะ <laughs> เงาแบบ เตะทีแบบโอ้โหแม่งหมัดเต็มหัวนะครับผมเฮ้ยแต่ริวฝั่งเขายืนอึดมากเลยอ่ะ ดูดิอดัมผมต่อยกูจะตายโอเคตายแล้วนะฮะโอเคอดัมเนี่ย skill cooldown ต่ำอยู่แล้วนะ5วิเอง นะผมก็คือเอาเป็นตัวแบกทีมได้ชิวๆนะเต่าเลนก็จะเป็นตัวเสริม damage น้ำนะผมซึ่งเต่าเลนเนี่ย damage จะหนักกว่าอดัมนะฮะผมเอาไว้เป็น damage หลักแทนนะครับผมอดัมเนี่ย damage ก็หนักอยู่แล้วนะแต่เอามาเน้นป่วนด้วยนะครับผม โอเคหรือมีอีกอย่างนะครับผมก็คือเรื่องเกียร์นะเกียร์เนี่ยเซตนี้จะเป็นเซตเหมือนเซตหน้าร้อนนะครับผมก็จะมีเนี่ยตามนี้นะครับก็จะมีห่วงยางหน้าร้อนปืนฉีดน้ำหน้าร้อนแว่นดำน้ำหน้าร้อนนะครับผมลิ้นจะพัน <laughs> นะครับผม เกียร์ที่ดีที่สุดก็ไม่พ้นห่วงยางหน้าร้อนนะครับผมก็เป็นเกียร์ช่องกลางที่ดีที่สุดในเกมนะฮะ ก็จะมีเกียร์แบบเนี้ยหลายประเภทมากครับผมสำหรับ เกียร์สายพลังนะครับผมไม่ใช่สายพลังดิเกียร์ช่องกลางนะครับผม ก็จะมีหลาย collabo มากที่ทำค่า status แบบนี้นะฮะ ก็จะเป็น collabo ที่จะเป็นเกียร์ช่องกลางที่มาจริงๆนั่นก็คือ ยกตัวอย่างก็จะเป็น collabo มหาศึกคนจนเทพนะครับผมก็จะเป็นถุงมือทองนะที่ให้ค่า stat มาอย่างนี้นะครับผมแต่ option เสริมเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำนะฮะ การอัปเดตครั้งนี้เนี่ยผมชอบมากๆเลยนะก็จะมีตรงร้านค้ากิลนะครับผม ก็คือจะเพิ่มนะครับผมเป็นหินฮะ หินในนั่นอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยผมจำได้ว่านะเกมมันเอาหินอะไรว่าหินปลุกพลังมาใส่นะผมแต่เขาลืมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หรือมันไม่ตรงอะไรตามเงื่อนไขอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ผมไม่รู้ <laughs> ไม่รู้จริงๆนะครับผม โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมฝากร้านหน่อยนะครับ NayEuro Shop รับเติมเกมราคาถูกสุดคุ้มเติมถูกกว่าในเกมอย่างแน่นอนรวดเร็วปลอดภัยแน่นอนเครดิตเยอะนะครับผม โอเคเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.